สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Captain Tsubasa Dream Team อีกเช่นเคยนะครับมีตู้ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่จะไปชมการเปิดกาชาของผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเราไปชมตัวอย่างของตู้กันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นักเตะคนไหนเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆตู้ที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับนำโดยนะครับเรียวมะ hino นะครับ ตามติดมาด้วยคู่หูของเขาก็คือรามอน victorino นะครับ ตู้นี้เหมือนเดิมนะครับ step ที่สามการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว step ที่ห้าการันตี เอส เอส อาร์ หน้าตู้อีกหนึ่งตัวนะครับ โดยรวมใช้บอลทั้งหมดสองร้อยยี่สิบ Dream Ball นะครับ วันนี้ผมจะไปให้สุดที่สองร้อยยี่สิบ Dream Ball ห้า step นะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับว่างเปล่า แบบนี้ก็เกลือแน่ๆเลยครับ ข้ามเลยละกัน เราไปต่อกันที่ step ที่สองกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหมีพลุทั้งหมดสี่อันนะครับไม่มีช้าง ไม่มีไฟแบบนี้น่าจะเกลือนะครับขอข้ามเลยละกัน ต่อกันด้วย step ที่สามนะครับการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวครับ ขอหน้าตู้มาก่อนเลยละกันนะครับ หน้าตู้ไหมแถมไหมโอ้โหไม่ใช่หน้าตู้นะครับ โอเค อีลิกสมิธผมก็ยังไม่ได้นะครับ ต่อกันที่ multi ที่สี่กันเลยดีกว่าครับ ผู้ทั้งหมดห้าไม่มีช้านะครับมีลุ้นครับแบบนี้ โอ้โหมีไฟแบบนี้มาลุ้นกันดีกว่าครับ มาแน่นอนหนึ่งหน้าตู้หรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่หน้าตู้นะครับ
Oh no!
โอเค อาโออิชิโง มาต่อกันที่ multi ที่ห้า step ที่ห้านะครับ การันตีหน้าตู้หนึ่งตัวครับ จะมาทั้งสองเลยก็ไม่ว่านะครับ โอ้โห น่าจะไม่มีแถมนะครับแบบนี้ อย่างน้อยขอเรียวมา hino มาก็พอครับ yes โอ้ ผมอยากได้เรียวมา hino มากเลยนะครับในตู้นี้ โอเค ไม่แถมก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เรียวมา hino มาก็พอครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาของตู้ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน